สวัสดีครับ คณิตศาสตร์ป.6 ข้อสอบTEDETปี พ.ศ. 2563 ในส่วนข้อสอบระดับง่าย เริ่มที่ข้อ 1 0.1 คูณ 2 บวกด้วย 0.01 คูณ 6 เขียนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ข้อใด 0.1 คูณ 2 ก็ได้ 2 นะครับ 0.1 คูณ 2 ได้ 0.2 0.01 คูณ 6 ก็ได้ 0.06 รวมกันก็ได้ 0.26 หรือจะทอนเป็นเศษส่วนก็ได้นะ เมื่อทอนเป็นเศษส่วนก็จะได้ 26 ส่วนร้อย มันยังไม่ใช่เศษส่วนอย่างต่ำก็เอา 2 มาหารครับ 2 หารข้างบนเหลือ 13 2 หารข้างล่างเหลือ 50 ตรงกับข้อ2นะตรงกับข้อ 2 คำตอบก็คือ 2 ครับ เป็นคำตอบข้อที่ 1 ทีนี้มาดูข้อที่ 2 จงหาพื้นที่ส่วนที่แรงเงาเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ทั้งหมด ความกว้างเท่ากันนะครับ มาดูความยาว ความยาวแรงเงาคือ 4 แล้วก็ทั้งหมดก็คือ 10 ดังนั้นก็คือ 4 คูณด้วย 100 หารด้วย 10 ก็คือ 40% คำตอบก็คือ 40 เป็นคำตอบข้อที่ 2 ข้อ 3 จำนวนต่อไปนี้เรียงตามรูปแบบแบบหนึ่ง ให้มา 12 33 64 105 156 แล้วก็สี่เหลี่ยม แล้วก็ 288 จงหาว่าสี่เหลี่ยมนี้แทนด้วยจำนวนใด ถ้าเราดูจากตัวเลข ผลต่างระหว่าง 33 กับ 12 ก็มี 21 64 ต่างกับ 33 อยู่ 31 105 ต่างกับ 64 อยู่ 41 จะเห็นว่าตัวเลขความต่างเนี่ยมันจะต่างจากเดิมเป็น 21 31 41 นะครับ ความต่างระหว่าง 21 กับ 31 ก็คือ 10 31 กับ 41 ก็คือ 10 นะ ดังนั้นเราก็จะจับความสัมพันธ์ได้ว่ามีความต่างอยู่ 2 ชั้นนะ ชั้นที่ 2 นั้นต่างกันอยู่ 10 มันจะคงที่ ส่วนชั้นที่ 1 นะเราก็ต้องเอา 10 ไปบวกเข้าไปนะ ตัวนี้รู้ว่า 41 บวก 10 ก็ได้ 51 ตัวถัดไปก็บวก 10 ได้ 61 นะ จากนั้นก็เอา 61 บวกตัวนี้ไปบวกกับ 156 ก็ได้ 217 ดังนั้นสี่เหลี่ยมตัวนี้ก็คือ 217 นะ เป็นคำตอบข้อที่ 3 ครับ ทีนี้มาดูข้อที่ 4 ซื้อนมมา 0.5 ลิตร 3 ขวดแบ่งให้เด็ก 5 คนคนละเท่ากันนะ ซื้อนมมา 0.5 3 ขวดก็ได้ 1.5 ลิตร แบ่ง ก็ต้องคูณเป็นมิลลิลิตร เพราะว่าโจทย์ถามเป็นมิลลิลิตรนะครับ ก็คูณพันเข้าไปก็ได้ 1,500 มิลลิลิตร แบ่งให้เด็ก 5 คนก็ 1,500 หารด้วย 3 ได้ 300 มิลลิลิตร ดังนั้นเด็กแต่ละคน ก็จะได้นม 300 มิลลิลิตรครับ เป็นคำตอบข้อที่ 4 มาดูข้อที่ 5 ซื้อเจลมาหลอดละ 80 ต้องการขายได้ให้ได้กำไร 20% ต้องติดป้ายเท่าไหร่นะ ถ้าต้นทุน 80 กำไร 20% หรือ 120 ส่วนด้วย 100 นะ 120 หรือ ราคาที่จะต้องตั้งก็ต้องเป็นเท่าไหร่ครับ 120 ส่วนด้วย 100 หรือไม่ก็เป็น 1.2 นะ ถ้าให้อยู่ในรูปแบบอย่างง่ายก็เอา 1.2 ไปคูณนะครับ จะต้องติดป้าย 80 คูณด้วย 1.2 ซึ่งก็ได้ 96 บาท เป็นคำตอบข้อที่ 5 นะ มาดูข้อที่ 6 จากรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ABCD พื้นที่แรงเงาเท่ากับ 15 ตารางเซนติเมตร จงหาพื้นที่สี่เหลี่ยม ABCD เท่ากับกี่ตารางเซน ถ้าเราสังเกตดูดีๆเนี่ย ตรงแรงเงาเนี่ย มันจะเท่ากับตรงนี้นะ ฝั่งนี้นะ ตัวนี้เท่ากับตรงนี้ แล้วก็ เท่ากับเกือบทุกส่วนเลยนะ ดังนั้นนะครับ ตรงนี้เป็นกี่เท่านะครับ สังเกตดู 1 2 3 4 5 6 7 8 8 เท่า พื้นที่ A B C D เป็น 8 เท่าของแรงเงานะ ก็เอา8ไปคูณ 15 คูณ 8 ได้ 120 คำตอบก็คือสี่เหลี่ยมผืนผ้า ABCD นั้นมีพื้นที่อยู่ 120 ตารางเซนติเมตร เป็นคำตอบข้อที่ 5 ทีนี้มาดูข้อที่ 7 เป็นเรื่องขนมหวานในร้านหนึ่งนะ เขาบอกนะครับว่าขนมหวานคุกกี้มากกว่าเค้กอยู่ 25 ชิ้นนะ คุกกี้มากกว่าเค้กนะ แล้วก็นับจำนวนก่อน คุกกี้มี 9 ช่อง เค้กมี 4 ช่องนะครับ ทีนี้เขาบอกจำนวนชิ้นแต่ไม่บอกว่า 1 ช่องนั้นสเกลเท่าไหร่นะ ตัวนี้ไม่บอกสเกลเท่าไหร่ ดังนั้นเราจะไม่รู้สเกลนะ ก็ต้องหาสเกลก่อน ความต่างระหว่างคุกกี้กับเค้กก็9ลบ4ได้ 5 นะครับ ก็คือมี 5 ส่วน โจทย์ให้มาว่าคุกกี้มากกว่าเค้กอยู่ 25 ชิ้น ดังนั้น 1 ส่วนเท่ากับเท่าไหร่ครับ 25 หารด้วย 5 ได้ 5 เท่ากับ 5 นะครับ 1 ส่วนก็เท่ากับ 5 ชิ้นนะ 1 ส่วนเท่ากับ 5 ชิ้น เขาถามว่าคุกกี้ทำกี่ชิ้นนะ คุกกี้ทำ 9 ส่วน 9 คูณ 5 ได้ 45 ดังนั้นร้านนี้ทำคุกกี้อยู่ทั้งหมด 45 ชิ้น เป็นคำตอบข้อที่ 7 ครับ มาดูข้อที่ 8 กระเบื้องสี่เหลี่ยมมุมฉากมีด้านกว้าง 8 เซนด้านยาว 12 ถ้าใช้กระเบื้องนี้เรียงต่อกันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาดเล็กที่สุดที่เป็นไปได้ จงหาว่าต้องใช้กระเบื้องเรียงต่อกันทั้งหมดกี่แผ่น เรามาหานะครับว่า 8 นั้นมาจากไหนบ้าง มาจาก2คูณ2คูณ2 12 มาจาก2คูณ2คูณ3ดังนั้นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ขนาดเล็กสุดก็ต้องเป็นเท่าไหร่ครับ2คูณ2คูณ2คูณ3นะได้ 24นะ ก็คือความยาว 24 นะครับ24คูณ24 ดังนั้นจะวางกระเบื้องยังไงนะ ถ้ามันยาว 12 นะครับ ก็วาง 2 แผ่นนะครับ ได้ 24 12 2 24 นะ ก็ใช้ความยาววางทันยาว 2 แผ่น ความกว้างล่ะ 8 นะครับ8 3 24 ก็วางความกว้างอยู่ 3 แผ่น ความยาววาง 2 แผ่น2คูณ3ได้ 6 ดังนั้นใช้ทั้งหมด 6 แผ่น เป็นคำตอบข้อที่ 8 ครับ ทีนี้มาดูข้อที่ 9 ต้องการเอาจำนวน 1319 ไปคูณจำนวน 1 ทำผิดนะ นำ 3.19 ไปคูณแทน จงหาว่าผลลัพธ์ของการคำนวณที่ถูกต้องเป็นกี่เท่าของผลลัพธ์ ของการคำนวณที่ผิดนะ สมมติว่าจำนวนนั้นก็คือ 1 ครับ 1 ไปคูณ 103 100 1 คูณด้วย 319 นะครับ ก็จะได้ 319 3.19 คูณ 1 ก็ได้ 3.19 ดังนั้น 319 นะ เป็นร้อยเท่าของ 3.19 นะครับ เป็นร้อยเท่า จำนวนนั้นก็คือ 100 ครับ เป็นคำตอบข้อที่ 9 มาดูข้อที่ 10 รถแล่นได้2กิโล2กิโล4ส่วน5กิโลนะครับ2 4ส่วน5กิโล ใช้น้ำมัน 1 ลิตร ถ้ามีน้ำมันอยู่2 6ส่วน7ลิตร จงหาว่าจะแล่นได้กี่โลนะ ตัวนี้ก็แค่จับมาคูณกันนะครับ เพราะว่า 1 ลิตร แล่นได้เกือบ2 3 โลนะ 2.6 2 2 6ส่วน7ลิตรนะ จะได้เท่าไหร่นะ ถ้าดูคร่าวๆตัวนี้นะประมาณ 3 กิโลนะครับ นะ3กิโล เพราะอะไร เกือบจะ 5 5 แล้วเนี่ย ถ้า5ส่วน5เมื่อไหร่ก็เป็น 3 กิโล น้ำมันล่ะ6ส่วน7ก็เกือบจะลิตรแล้วเนี่ยนะครับ ก็ประมาณ 3 ลิตร คูณคร่าวๆก็3คูณ3ได้ 9 นะ ดังนั้นก็เกือบเกือบ9 ลิตรนะ เกือบเกือบ9 กิโลนะครับ ทีนี้มาคำนวณจริงๆ เพราะนะ คำตอบเราจะไปตอบเกือบ 9 กิโลไม่ได้นะ เราก็ต้องตอบจำนวนจริง ก็เอามาคูณกันครับ 2 4ส่วน5คูณกับ2 6ส่วน7ก็ปรับเป็นเศษส่วนนะครับ ก็2คูณ5ได้20บวก4ได้20 2คูณ5ได้10โทษทีสลับกันนะสลับ2คูณ5ได้10บวก4ก็ได้14นะครับ14ส่วน5ตัวนี้นะ2คูณ7บวก6 7 2 14บวก6ได้20ก็เป็น20ส่วน7 7นะครับกับ14ตัดกันเหลือ2 5กับ20ตัดกันเหลือ4ดังนั้นก็จะเป็น4คูณ2ได้8นะครับ คำตอบข้อที่10ก็คือ8นะครับ วิ่งได้8กิโลนะเห็นไหมน้อยกว่า9นะครับ วิ่งได้8กิโลเป็นคำตอบข้อที่10ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ